MacBook Pro M วัน สิบสี่ นิ้วอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ น่าจะเกิดมาจากตัวอุปกรณ์ต่อพ่วงแล้วก็ชุด พี พี Bus ชุดไฟหลักเสีย ก็เดี๋ยวผมจะเช็คเบื้องต้นให้ดูที่มันเป็นลายชุดไฟหลักๆที่เป็นชุดไฟสูงมัน เนี่ยดูนะ เนี่ยดู ทุกส่วนเนี่ยตกกาวหมดเลย นะ ทั้งสองฝั่งทั้งบอร์ดเนี่ยตกกาวหมดเลย โดยปกติมันจะถ้าปรับย่านไดโอดเนี่ยมันจะมีค่าไดโอดขึ้นมา ต้องลองไปแกะแล้วก็ไปไล่วงจรดูนะครับว่าส่วนไหนที่เสีย แกะออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ถือว่าบอร์ดสวยมากเลยนะเนี่ยลูกค้าบอกว่าลูกค้าใช้น้อยมาก แต่ประเด็นก็คือเหมือนกับเปิด standby ไว้ตลอดเวลาไม่ปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำนะ เวลาเราเลิกใช้ก็ shutdown จะดีที่สุด เพราะว่าเครื่องพวกนี้เวลาเปิดฝามามันก็จะ on เลย มันติดค่อนข้างเร็วป่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า เฮ้ย ภาคไหนส่วนไหนที่มันช็อตที่มันมีปัญหาไป ลายนี้นะ ก่อนหน้านี้ที่ที่เราทำการวัดดูค่ามันตกกาวเลย อันนี้เราเราแก้ไขไปแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว test ให้ดูอีกทีหนึงนี่มาดูเนี่ยที่เราวัดไล่ไล่วัดทั้งหมดที่ที่อยู่ในบอร์ดฝั่งเนี้ย ก่อนหน้านี้มันจะ ตกกาวแบบนี้เลยทั้งสองฝั่ง อันนี้มีค่าแล้วเนี่ยมีค่าหมดแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปประกอบแล้วก็ test กันลายที่จะเสียก็คือนี่ให้ดู พี พี bus มันเป็นไฟไฟ always อะครับไฟ on เลย ตัวนี้มันจะมารอตลอดเวลาเลย เวลาที่เราใช้งานตลอดเป็นเหมือน สายไฟภายในบ้านนะครับที่เลี้ยงอยู่ตลอดเวลาโอกาสที่ ซี อาร์ แอล มันช็อตก็เป็นไปได้ เป็น พี พี bus แนนแนนหนึ่งแก้ไขไปละอ่ะเดี๋ยวเราไปประกอบกันเผื่อท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเครื่องเสียประมาณนี้แล้วหาที่ซ่อมไม่ได้หรือจบไม่ได้เราพร้อมจบนะครับพามพามพามเรียบร้อยนะครับแก้ไขจบเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว สิบสี่ นิ้วตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็ม วัน นะตัวนี้ตัวนี้เมนบอร์ดเสีย วิธีการใช้งานเลิกใช้ก็ shutdown เครื่องนะครับ ไม่ต้อง standby ไว้ มันจะทำให้ชุดระบบไฟเนี่ยทำงานตลอดเวลา มันจะ ไปโหลดมันมากเกินไปนะฮะพักเขาบ้างนะครับ แล้วก็ มีปัญหาเครื่องเสีย เครื่องแตกเครื่องแบตเสื่อมติดต่อเราได้ไป
และยังไงขอฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับ ตามแผนที่ Google Map นี่เลย